ไม่น่าจะมีใครนะ นั่นนะ โอ้โหมาเป็นปะปลาย มาเป็นกระปิดกระปอย เฮ้อปืน ลงก่อนไม่ได้แปลว่าได้ปืนนะไอ้ห่ำ ไปจุกจุกอยู่ไม่ได้ละไอ้เหี้ยแม่งอย่างเยอะ เต็มเลยหำ ลูกสองเข้ามา อย่า มาวะมาวะมาวะตาแรก โอ้โหตีเดียวเอาซะหืดขึ้นคอเลยทีเดียวเชียวนะครับ คนเหลือเยอะอยู่นะ เฮ้ยข้างหลังเราเข้า วิ่งมาเป็นตี้เลยว่ะตี้มันเลยนะ พี่แม่งจอดด้วยว่ะ เชี่ยมันรู้ว่ะทุกท่าน มันจะเข้าหลังเรา ไปโดดไหมไอ้หำ นี่ จะตุยตูดฉันเหรอ นี่ หารถก่อนหารถก่อนหารถก่อน เฮ้ยเฮ้ยรถใครมาจอดวะรถใครมาจอดวะ โอ้เราขอบพอดี รับกระจายรับกระจาย ไม่ชอบมีคนเนียนเฮ้ยนั่นไงผมว่าละหลังมาละหลังเข้าละ เราต้องเคลียร์มันเอารถว่ะทุกท่าน วิเชียเน็ต โอ้โหเกือบ
โดเน็ตเข้าโว้ยโดเน็ตเข้าโว้ย
เห็นละ
โดเน็ตเข้าโว้ยโดเน็ตเข้าโว้ย
เชี่ยมพกเนตมากี่ลูกวะ
เข้าโว้ยโดเน็ตเข้าโว้ย โดเน็ตเข้าเว้ยโดเน็ตเข้าเว้ย
เชี่ยหัวเข้า เราอยู่ในวงว่ะ ร้อยนัดแถวเนี้ย ว่าอีร้อยนัดอยู่เนินต่ำหน้าเราเนี่ย มีเชี่ยมีรถมา เชี่ยหลังเข้า เข้ามาทุกทิศเลยเฮีย แจมแจมแจมมือที่3สวยงามเสมอ เหลือร้อยนัด เฮ้ยพวกนั้นตายวงครับมันหวดกันยันนอกวงเลยอะ โอ้โหไม่มีเกาะแล้วนี่ว่า เหลือ2คน ร้อยนัดนี้นิ่งมากครับ เฮ้ยผมเห็นคนหนึ่งละ ครบละ ครบ3คนละตอนนี้ วิดาวเฉยๆอ๋อ พวกมัน อยู่นู่น2คนเลย เอาโหวตไหมโหวตไหม กด1กระทะทุบกด2 AW no scope กด3ระเบิดครับ มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงปล่อยไปก่อน ยังไม่อยากฆ่า กด1กระทะทุบกด2 AW No Scope กด3ระเบิดครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดส่งหัวใจด้วยนะครับ ไก่30 kill พี่ rank เอทจะเอท master พี่เอา30 kill เลยหรือ พี่เอาไหนมา แค่ทักทายแค่ทักทายแค่ทักทาย มันยอมตายนอกวงนี่ผมดูแล้วนี่ ไม่ฆ่าเว้ยว่าตายแล้วน่ะ โอ้โหไอ้ห่ำเอ้ย ว่าแม่นคนไทยยังไงเนี่ยสามชาเฮฮาสามชาแล้วนะเนี่ยในจุดๆนี้ ไอเราแป้ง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  ได้ครับพี่กดตังนะครับเรียบร้อยไม่ได้คนเทน อุ้ยลอยน้ำไปตายตอนไหนวะ ไอเราก็หาตั้งนานนะฮะอีลอยนัดตายตอนไหนนะฮะ ไก่ฟรีเลยคาเก๋ใช่